เอาละทุกคนวันนี้เราก็จะมา เปลี่ยนมาสคอตกันเนาะ ก็จะใกล้วันแม่ละ ก็รู้สึกแบบอยากจะเปลี่ยนมาสคอตอันเก่าอะ โอเค งั้นก็เดี๋ยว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 นี่มันโรงเรียนนี่มันโรงเรียนว้าไปที่อื่นไป เออว่ะโรงเรียนมันไม่มีแฟชั่นขายนี่ว่ะ อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปกันที่นั่นเลยเนาะ ละไป ว้าวมาถึงแล้วมีอยู่เท่าไหร่นะสามชุด จะเอาชุดไหนดีอะ นึกไม่ออกแฮะ เลือกไม่ถูกเลย อืมเป็นว่าให้ท่านผู้ชมเป็นคนเลือกให้นะมีหัวเขียวฟ้าชมพูเนาะ เอาละ ก็ สั้นๆไม่มีอะไรมากเหงาไม่รู้จะทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะ เออมีอะไรจะบอก เราปวดคอไม่สบายเสียงอะไรเป็นงี้นะโอเคจบ